ทุกคนค่ะมารวยทางลัดพิกัดบนโลกออนไลน์กันนะคะ กับสินค้าดีๆ ที่เป็นเทรนด์ของโลกค่ะพรีไบโอติกและโปรไบโอติกที่ช่วยในการดูแลลำไส้ของคุณให้กลับมาเด็กอีกครั้งนะช่วยนะเสริมสร้างเป็นวิตามินซีค่ะที่ทำให้คุณนะคะ เสริมสร้างภูมิคุ้มกันนะกินปากกินตัวนะคะใครเป็นตกขาวที่มีกลิ่นเหม็นนะแถมนะยังช่วยในเรื่องของหุ่นดีท็อกซ์ลำไส้ดีท็อกซ์สารพิษออกจากร่างกายของคุณกับนี่เลยค่ะ cplusplus นะคะแค่ช่วยขายไม่ต้องลงทุนเลยสักบาทนะคุณก็รวยทางลัดได้นะบริษัทเรามีระบบรองรับมี ad ให้โปรโมทเรียบร้อยเพราะเดือนนี้ค่ะน้องจะเป็นนางเอกนะคะเดือนธันวาคมนี้เราจะโปรโมทให้กับ การขายแบบปังมากๆเลยนะคะช่วยขายรับเงินไปเลยกล่องละ100 บาทและวันนี้เรามีโปรโมชั่นพิเศษสำหรับนะทั้งลูกค้าและใครที่สนใจสร้างรายได้นะคะเราจะมีโปรโมชั่นให้รับนะคะ ดีให้2เด้งเลยนะคะรับตลับแป้งตลับกับเราและก็รีวิวนะคะเพื่อรับแป้งและรับนะคะ iPhone 14 Pro Max นะคะบอกเลยว่าใครสั่งซื้อนะโปรโมชั่นนี้บอกเลยว่าคุ้มโคตรคุ้มมากได้ราคาถูกและยังได้ลุ้นรับรีวิวแบบปังๆและมีสิทธิ์ลุ้นรับโปรใหญ่ทริปใหญ่นะคะโปรท่องเที่ยวเรือสำราญที่ประเทศสิงคโปร์อีกด้วยบอกเลยว่าสุดจัดประหลัดบอกนะมาโดยทางลัดพิกัดบนโลกออนไลน์กันค่ะ